สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หกร้อยเจ็ดสิบสอง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เกศชโยนะคะ พิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่สามนะคะ สมเด็จองค์นี้นะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ ที่ฐานพระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นองค์นี้เนื้อสิวสีแดง ด้านหลังจะมีมวลสารนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดองค์นี้มีสมเด็จที่มีเส้นเกศานะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นสมเด็จองค์นี้มีรอยโรยมวลสารนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมด้านหลังมีตะปั๊มตายางนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ พระนาคปกนะคะ เป็นหล่อทองเหลืองหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นชอชิงนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระพรหมนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตาธรรมจักรนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยปีสองสี่หนึ่งสาม สองห้าหนึ่งสามนะคะ ด้านหลังจะเป็นตายันตุ๊กตานะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหมือนกุมารกวักนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมลงยาลายธงชาตินะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังปั๊มตาวัดนะคะ วัดราหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระผงทาทองนะคะ เศียรโตหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เนื้อผิวทองแดงรมดำนะคะ หลวงพ่อคูณพุทธซ้อนนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ ต่อโค้ดคูณนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะเป็นพุทโธน้อยนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระปิดตาด้านหลังแบบนะคะหลวงพ่อแก้วนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้มีคราบรักปิดทองด้านหลังเป็นเหมือนรอยตะแกรงแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะน่าจะเป็นอินโดนะคะด้านใต้ฐานก็จะมีรอยต่อโค้ดธรรมจักรกับโค้ดวัดนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะใส่กรอบให้เรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะต่อไปรายการที่สามสิบนะคะเป็นพระสังฆจายนะคะถือถุงเงินถุงทองนะคะเป็นพระสังฆจายรับทรัพย์นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพิมพ์สวยๆนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะด้านหลังนะคะจะเป็นยันดวงนะคะสวยๆเลยนะคะคมชัดนะคะมีคราบรักปิดทองนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นรูปหล่อทรงเตารีดนะคะด้านหลังศูนย์ห้าหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระผงนะคะดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนนะคะ ดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระกรมหลวงชุมพรนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะองค์นี้นะคะด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะรายการที่สามสิบห้าต่อไปรายการที่สามสิบหกเป็นพระสมเด็จเกศชโยองค์นี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะนี่ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะคะองค์นี้เรียบมาเกาแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่ สามสิบหกนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะคะหลวงพ่อเงินนะคะรายการที่สามสิบ เจ็ดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะนั่งอยู่บนสิงห์นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการที่สามสิบเก้านี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะอันนี้เลย โบราณจริงๆนะคะมีคราบดินคราบอะไรด้วยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ อุ๊ย องค์นี้นะคะ เป็นแพะนะคะ น่าจะเป็นแพะแกะนะคะ แล้วก็จะมีเหมือนน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ที่มีผ้าผ้าจีวรนะคะ มัดที่คอแพะแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จเรือแจวด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระท่ากระดานนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ พระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแตกรายงาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นหล่อนะคะ มีแบบเหมือนมวลสารนะหล่อติดที่แก้มด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังตัวหนังสือนะคะ วัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังแบบนะคะ พระปิดตาด้านหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนอุ้มนางนะคะ ด้านหลังเป็นกุมารเรียกทรัพย์นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพระ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ องค์นี้เป็นเลี่ยมแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เลี่ยมเลนนะคะ ก็เลี่ยมเลนนะ เลนอาจจะเหลืองหน่อยนะคะ พี่นะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ อ่ะดูรูปร่างลักษณะกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเหมือนเป็นรอยจานนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งเปลี่ยนหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ